สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรอาหารเที่ยวพากินพบกับผมนายทัชชัยในช่วงของการทำอาหารและแนะนำเคล็ดลับก่อนการปรุงอาหารให้กับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เราพบกันในวันนี้นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับที่เราจะทำกันนะครับก็คือ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่และก็หมูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้ในวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้ในวันนี้นะครับก็มี หมูหน่อไม้นะครับน้ำมันพืช แล้วก็ ผงปรุงรส ซอส น้ำปลาไข่แล้วก็กระเทียมนะครับ เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบของเรามีเท่านี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับเราก็นำน้ำมันพืชนะครับเทลงไปนะครับ แล้วก็ นำกระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ เมื่อกระเทียมมีกลิ่นหอมแล้วนะครับเราก็นำ หมูลงไปผัดนะครับ เมื่อเราทำการผัดหมูกับกระเทียมแล้วนะครับ เราก็นำหน่อไม้ลงไปผัดนะครับ วันนี้นะครับผมใช้หน่อไม้ต้มนะครับที่เขาต้มไว้แล้วนะครับซื้อมาจากตลาดนะครับ ก็เราก็จะใช้เวลาผัดไม่นานนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่เครื่องปรุงรสไปได้เลยนะครับ ผงปรุงรส แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็ทำการเติมน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการผัดให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ปิดไปสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อจะได้สุกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปแล้วนะครับเราก็ ทำการผัดให้เข้ากันนะครับแล้วก็ ทำการชิมดูนะครับว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับ รสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ตีไข่ลงไปนะครับ อันนี้เมื่อเราตีไข่ลงไปแล้วเรายังไม่ต้องผัดนะครับรอให้ไข่เซตตัวเป็นก้อนก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยผัดนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผัด หน่อไม้ใส่หมูและไข่ของเรานะครับก็ ตักเสิร์ฟใส่จานทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องปรุงนะครับแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ทางด้านล่างของคลิปนะครับ อันนี้นะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับคือ หน่อไม้ผัดใส่หมูและไข่นะครับของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ